เตรียมเปิดตัว vivo S6 5G สีใหม่ Streamer Secret วันที่ 30 เมษายนนี้ ให้จอ Super AMOLED พร้อมแรม8 GB กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล ในราคาหมื่นนิดๆ เตรียมเปิดตัว vivo S6 5G สีใหม่ Streamer Secret วันที่ 30 เมษายนนี้ ให้จอ Super AMOLED พร้อมแรม8 GB กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล ในราคาหมื่นนิดๆ ถ้ายังจำกันได้นะครับ เมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมา ทาง vivo ได้เปิดตัว smartphone รุ่น vivo S6 5G อย่างเป็นทางการแล้วครับที่ประเทศจีน ที่เป็น smartphone ตระกูล S Series รุ่นแรกของ vivo ที่รองรับ 5G นั่นเองครับ โดย smartphone รุ่นนี้มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 สีครับ คือ Forest White Nebula Blue และ Jazz Black ครับ ล่าสุดครับทาง vivo ก็ได้เพิ่มสีใหม่ที่มีชื่อว่า Streamer Secret ครับ โดยสีใหม่ Streamer Secret ของ vivo S6 นี้ ดูสวยสุดตาที่ผสานกันระหว่างสีฟ้า สีน้ำเงินเข้ม สีม่วง สีชมพู และสีทอง ลายเฉดสีบนบอดี้เงาวิบวับครับ และเฟรมโลหะรอบตัวเครื่องมีสีสันแบบลายเฉดเดียวกันอีกด้วยครับ vivo S6 5G มีหน้าจอแสดงผล AMOLED มีติ่งทรงหยดน้ำที่หน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้า หน้าจอขนาด 6.44 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ฝังเซ็นเซอร์สแกนมือใต้หน้าจอ ใช้ชิปประมวลผล Exynos 980 จากทาง Samsung ให้แรมมาที่8 GB ส่วนรอมให้มาที่ 256 GB ระบบปฏิบัติการเป็น Android 10 ครอบทับด้วย FunTouch OS 10 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัวบนฐานวงกลม กล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล กล้องตัวรองเป็นเลนส์ ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล กล้องตัวสุดท้ายเป็นเลนส์ depth sensor ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้าความละเอียดสูงถึง 32 ล้านพิกเซล รองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย 5G แบบ Dual Model พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 4,500 มิลลิแอมป์ที่รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 18 วัตต์อีกด้วยครับ smartphone รุ่น vivo S6 5G สี Streamer Secret นี้จะเริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศจีน ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนนี้ครับ แต่ยังไม่มีการเผยถึงราคานะครับ คาดว่า smartphone รุ่น vivo S6 5G สี Streamer Secret นี้จะมีราคาเท่าเดิมครับ คือรุ่นแรม8 GB รอม 128 GB ราคาอยู่ที่ 2,698 หยวน หรือประมาณ 12,400 บาท รุ่นแรม8 GB รอม 256 GB ราคาอยู่ที่ 2,998 หยวน หรือประมาณ 13,700 บาทครับ